สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเราช่องเฮียตั้มหำต่ง Channel
สวัสดีครับพ่อช็อกโกแลตครับ
เอาดูแนะนำตัวเอ้ยสวัสดีครับบุญเติมหล่อที่นี่ซี่ที่อื่นครับ วาวา
หืม
วันนี้ พี่ไปขโมยกุ้งมาระหว่างที่วาไปไปโรงเรียนอะ
ใช่
ของผู้ใหญ่ออส จานออสอีกแล้ว
อีกแล้ว อีกแล้ว
อืม งมมาแบบสดๆใหม่ๆเลย ย่านอนหลับอยู่ นี่
ย่ามไปบอกย่า
ไม่บอกนี่แหละหลอยเลยเนี่ย เอาปลาเอา
อือหือ
อืม
นี่ต้องตัวนี้
เอาเหรอโอ้โหหยิบให้อ่างั้นเพียตัวนี้กัน
นี่นี่นี่
อือหือแซ่บ อันนี้กุ้งกุ้งแม่น้ำ
อือหือ กุ้งแม่น้ำ สายพันธุ์ไทย
อือฮึ เอาก้ามไหม
เอา
น้ำจิ้มมีสองถ้วยอะไหนว่าโชมจิ้มนะ อือฮึ นี่
เนี่ย
ปึ๊บโอ้ยดูเนื้อ โอ้โห อือหือ อือดูพี่น้อง
ดูพี่น้อง
ดูพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่ดูกุ้งนะดูดูครับพี่น้องครับ อือหือเป็นไงวะ
อือหือ
อือเนี่ยเป็นไง อืม อือหือ น้ำจิ้มรสเด็ด แต่ว่าอร่อยไหม
เออ
อือหือ อืม
อือหือ
เฮียตั้มไปธุระอีกแล้ว วันนี้ไปตัดไหมที่กรุงเทพไปรีวิว รีวิวที่หน้าที่ที่ที่หนึ่ง วาไม่ไปด้วยเหรอ
ไม่ไปเดี๋ยวครูตี
<laughs> กลัวครูตี
โอ้โห มัน
อือหือ
อืม
อร่อยมากเลยว่ะ
อืม
เนี่ยพอไปขโมยของอาจารย์ออดมาขึ้นมาย่างเลย เอามาเผาเลย ที่ที่ภาษาไทยเขาเรียกว่าจีใช่ไหม
หืม
เขาเรียกว่าจีใช่ไหม แม่นเหรอ
จีกุ้ง
อืม ใช่ป่ะ อืม
อืม
จีกุ้ง อืมแซ่บมาก อืม อืมแซ่บไปเลย อืม
อืม อืมพยับจน
นะชวนเหรอ
จนก่อน
โอ้ย
อืม
มันไม่ใช่แก้ว แก้วใส่เป๊กของอาจารย์ออนไม่เหรอเนี่ย
ขโมยมา
ชื่นใจ อืม
ตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มี
อืม อืม แซ่บจะบอกใครเชียว จิ้มเผ็ดไหมวะ
เผ็ดพอดีพอดี
วันนี้ไปโรงเรียนเป็นไงบ้าง
สนุกมาก
เหรอได้ได้ได้เรียนเต็มชั่วโมงไหม
หึ
เต็มคาบไหม
เต็ม
เต็มเหรอ ได้เล่นดุริยางค์เขาไหม
เล่น
เป็นตำแหน่งเลย
ตีกลองดิ
กองใหญ่ไหม
อืม
ไอ้ที่ตึ้งตึ้งเลยนะ
อืม แล้วก็กลองแต๊ก
ฮะ
แล้วก็ฉาบ
แต่ว่าเล่นกองใหญ่
ใช่
อืมเนาะ
เล่นกลองแต๊กกลอง
โอ โอเค
กลองใหญ่ ฉาบ
โอเคพี่เดาไม่ผิดเนี่ยนะ อือหือ ป้าด ชอบไหมกุ้ง
ชอบ
กุ้งกับหอยวะชอบอันไหนกัน
กุ้ง
กุ้ง
พี่ดับนะครับแหละ
พี่ชอบหอย อือหือ แซ่บมากเลย อืม วืดอืม กว่าจะเข้ามวลไม่ได้เนี่ยหืม ระวังนะรู้ป่ะ มันมันมันลำบากตรงไหนรู้ไหม ไอตอนที่ชั่งกิโลแล้วมัน มันขึ้นมาเท่าไหร่วะ ขึ้นมาสามโลอ่ะ
ใคร
ฮะ ไม่ใช่พี่นะหมายถึงน้ำหนักกุ้งไม่ใช่น้ำหนักพี่นะ
อ๋อ
ปอบ กินได้เยอะ ได้ตัวไว มหนึ่งเอาสักร้อยโลเลย
อืม
โอ้ขอโทษครับ โอ้ขอโทษครับ เบิร์นเบิร์น
อู้
โหอะไรมันอ๋อมันกุ้งไง
ดูดิ ว้าว อืม
โอ้โหป๊าดอย่างนั้นเหรอ อือหือ แซ่บแซ่บ ของแซ่บจริง อือหือ ว่าเลยเดี๋ยว ลุยเลย กินเยอะๆมหนึ่งร้อยโนตั้งเป้าหมายไว้ นะ
อืมดูเนื้อกุ้ง
อืม อือหือ ว้า มันกุ้งหยดๆเลย
เออ
อืม
อุ้ย อือหือ
เอาว่าตอนนี้พี่อิ่มแล้วเดี๋ยวพี่นั่งดู
หือ
พี่อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อืม ถ้ายังไม่อิ่มก็กินต่อกินต่อเลยพี่นั่งนั่งรอ เห็นว่ากินแล้วมีความสุขดี
อืม
เห็นว่ากินแล้วมีความความสุขดี
ความสุข
ความความนะไม่ใช่ความความ เลยต่อแล้วเอาไหม
นี่
โอ้ย มีซ่อนไว้ด้วยหมกเม็ดอยู่นี่หมกเม็ด อืม นี่แหละ ที่เขาเรียกว่าความสุขของกะทิ อันนี้ ไม่ใช่กะทิกะทิมะพร้าวเนี่ยกะทิก้นหม้อ <laughs> จะออกออก
มาคำสุดท้ายละ
ขั้นสุดท้ายไปไหน
ปิดคลิปดิ
อ๋อ
อือหือ
เอาละมา ตอนนี้ก็อิ่มแล้วเนาะ เนาะปิดคลิปเนาะก็ คำพูดใดการกระทำใดวาจาใดที่ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนะครับตอนนี้พวกเราก็กล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยอิ่มตั้ง